สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 5 มีนาคมนะคะ วันเสาร์วันหยุดของใครเลย วันนี้แอด ตื่นเช้ารีบมาลง แนวทางให้นะคะต้องรีบไปทำงาน โอเคฮานอยมาดูผลฮานอยของเมื่อวานนะคะฮานอยของ วันที่ 4 เนาะวันที่ 4 มีนา แอดให้ไป ตัวเด่น 803728 นะคะ เขา เข้า ฮานอยรอบปกติ 99 นะคะ 99 ก็ ตัวฟัน 2 นะคะ ฟัน 2 12 นะคะล่าง แล้วก็มาเข้ารอบ VIP รอบ VIP 227 นะคะ ตัวเจาะ 2772 เข้า 2 รอบ เข้ารอบปกติแล้วก็รอบ VIP นะคะ ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ ของวันที่ 5 วันที่ 5ตัวเด่นของวันที่ 5 ก็จะมี 0 2 5 9 4 0 นะคะ วิ่งรูด 4 กับ 5 ตัวเจาะก็มี 92 94 45 24 90 09 40 25 แล้วก็ 02 วันนี้แอดจะเอา 50 นะคะ 50 ลองดู กันเบิ้ล 00 00 แล้วก็จะมีอะไรอีก 2 2 2 2ไม่มีนะก็ 4 4 โอเคเลขเด่นก็จะมี 0 2 5 9 4 0 นะคะ วิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 92 94 45 24 นะคะ วันนี้ฟัน 4 นะคะ ฟัน 4 โอเค จับวินในตารางนะคะทุกคน เน้นจับวินในตาราง ค่ะ โอเค ตัวเด่น0 2 5 9 4 0 วิ่งรูด4กับ5ฟัน4นะคะฟัน4ตัวนี้ ตัวเจาะ92 94 45 24นะคะ หรือทุกคนจับวินในตารางได้นะคะจับวินเอามันเป็นเพียง แค่การคาด เดาว่าน่าจะมาตัวนี้นะคะน่าจะมาตัวนี้ หรือทุกคนจะจับ0 2 2 0 9 5 5 9ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8ชุดด้วยกัน โอเค เราไปดู จับ3ตัวกันนะคะ จับ3ตัววันนี้ก็จะมีตัวเด่น0 2 5 9 4 0นะคะแล้วก็จับ0 2 5แอดจะไปเร็วนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะเข้าใจแล้วก็ได้ก็0 2 9 0 2 4 0 2 0 2 5 9 2 5 4 2 5 0 2 5 0ตัดออกนะคะไม่เอาเหมือนกันแล้วก็จะมา5 4 5 9 4 5 9 0มา5 4 0 4 0ก็ตัวสุดท้ายก็9 4 0 0นะคะ ได้10ชุดนะคะแอดจะตัดตัวที่ไม่มาออกนะคะ นี่025ไม่มา940ก็ไม่ค่อยมานะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคน ทุกคนก็ จับวินได้นะคะจับวินในตารางได้ทุกหวยทุกหุ้นที่แอดให้ไปนะคะ แล้วก็ การเล่นก็ไม่ต้องไปเล่นตรงๆที่แอดให้ไม่ต้องเล่น029นะคะเล่น920ประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่มาตรงๆเสี่ยงดวงเนาะทุกคนเผื่อเข้า ถ้าเข้านี่ก็ได้เยอะ ตัวละบาท2บาท นะคะ โอเค แล้วที่ บางคนที่บอกว่าไม่เห็นคลิป แนวทางนั้นแนวทางนี้นะคะทุกคน เวลาดูคลิปนะคะทุกคนจะให้ดูทุกคลิปก็คือทุกคนเข้าไปที่ หน้าช่องแอดนะคะแล้วก็ไปกดตรงวิดีโอ กดตรงวิดีโอน่ะเขาจะเห็นทุกคลิปนะคะถ้าเราไม่กดตรงวิดีโอเขาจะโชว์แค่ คลิปล่าสุดนะคะวิดีโอล่าสุดเพราะว่า มันเยอะ แล้วก็เขาจะดันแค่คลิปสุดท้ายขึ้นมานะคะเผื่อใครไม่เห็นเนาะเห็น แอดเห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะเห็นคอมเมนต์ทุกคนแต่ก็ไม่ ได้ตอบทุกคนนะแต่แอดก็กดหัวใจ ให้ทุกคนก็ขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะทุกคน สำหรับทุกคนนะคะที่อวยพรให้แอดแล้วก็ขอให้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ วันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนผิดพลาดยังไงก็แอดก็กราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้ก็เฮงเฮงรวยๆถูกหวยถูกทรัพย์กันทุกหวยทุกหุ้นนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า